อยู่ในป่าหน่อไม้นี่ มันมีอยู่หกโน จงบัดนี้เอ้าสวนสามสิบไร่ ปลูกไปตัดไปพี่น้องค่ะ อืม คุณแม่ตัดเองบ่ได้ก็ให้คนอื่นมาตัดให้ปลูกไปตัดไปพี่น้องจ้าอันใดมันใหญ่เขาก็ตัดขาย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้านาอาทุกผู้ทุกคนพี่น้องที่ได้เข้ามาติดตามในสวนของคุณแม่ เมื่อนี้ก็มีมืออีกมือหนึ่งพี่น้อง ที่คุณแม่จะมีการทดลอง ทดลองในการปลูกทุเรียนเม็ดพี่น้อง เพราะว่าหมองนี่ข้างหลังคุณแม่เนี่ยมันมีต้นยางพี่น้องคะ มีต้นยางมันบ่ใหญ่มันบ่ใหญ่ก็เพราะว่า ข้างล่างเนี่ยมันเป็นโพรงน้ำมันเป็นบริเวณน้ำอยู่นี่นี่เขาเอิ้นว่าหนอง อันนี้ริมหนองเนี่ยสังเกตเบิ่งหมักทุเรียนมันจะมักเนาะคุณแม่ก็เลยเอาเม็ดหมักทุเรียนเพาะไว้พี่น้องเอามาปลูก ในถุงนี่พี่น้อง เป็นการทดลองพี่น้องคะ มาเป็นการทดลองปลูกจะปลูกแถวนี่ละบริเวณนี่ละพี่น้อง นี่เอาออกมาให้พี่น้องเบิ่ง นี่พี่น้อง เม็ดหมักทุเรียน นี่ เห็นป่ะพี่น้อง จะลงมือปลูกพี่น้องคะ มันกำลังแตกแล้วก็จะปลูกมองใกล้ๆต้น ยาง ซับระหว่างยางนี่ละพี่น้อง เพื่อจะให้จำได้ง่าย เป็นการทดลอง มาพี่น้อง มาปลูกต้นใหม่เพื่อให้มันเป็นหล่มเงาพี่น้องปลูกสารพัดพันธุ์พี่น้องไปลงมือเนาะพี่น้องเนาะมาซอยคุณแม่เด้อพี่น้อง เขามาในสวนอันดับแรกเนาะพี่น้องเนาะ อันดับแรกเอาเอามาแล้วก็ใส่ใส่ก่อนเตรียมพร้อมพี่น้องคะ ถุงมือ ถุงมือเตรียมพร้อม แดดตอนนี้เวลาเก้าโมงครึ่งพี่น้องคะ แดดเปรี้ยงเปรี้ยงทั้งเทิงผุนแดด อืม นะพี่น้อง ใส่ถุงมือก่อน นะพี่น้องเด้อลงมือเฮ็ดก่อนเดี๋ยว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  จอบเอาจอบมาอยู่ นี่ ปลูกได้ต้นหนึ่งแล้วพี่น้องคะ ปลูกให้ธรรมชาติดูแล ของมันไปเองพี่น้อง เดี๋ยวอีกสักเดือนสองเดือนคุณแม่ก็สิย่างลงมาเบิ่งพี่น้อง ว่าว่าพ่อได้ใส่ปุ๋ยหยังสินะพี่น้อง เป็นการทดลองปลูกปลูกไปก่อนพี่น้องค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะไปปลูกหมอง เด้อพี่น้องเด้อ ปลูกต้นนั่น เอาจอบไปก่อน เหลืออยู่หมองนี่ต้นหนึ่งพี่น้องคุณแม่จะปลูกหมองนี่ อัน สิให้พี่น้องเบิ่งว่าเบิ่งคักๆพี่น้องเบิ่งคักๆหมักทุเรียนเวลามันออกมานี่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งลักษณะ การมันเองเขาก็จังค่อยมาดูแลเอาพี่น้อง ปลูกหมักทุเรียนเม็ด อันนี้คุณแม่จะให้ ให้สังเกตเบิ่งในถุงนี่ ในถุงในถุงตัวนี้พี่น้องนี่ค่อยๆเอาออกมาให้เบิ่งนี่พี่น้อง ตัวนี้ อันที่มันเป็น เป็นตัวนี้นะพี่น้องตัวนี้นี่ ตัวนี้มันจะเป็น รากมะทุเรียนเด้อพี่น้องหากมะทุเรียนเด้อพี่น้อง ตัวนี้เป็นหากมันนะพี่น้องขึ้นมานี่ นี่หาก เวลาปลูกมันมีหากเลยนี่เห็นบ่พี่น้อง นี่นี่นี่ นี่ อย่าเห็ดให้หากตัวนี้มันมันมันหักเด้นี่หัก หักหักตัวนี้อย่าเห็ดให้มันหัก หักนี่พี่น้อง นี่ หัก นี่รากทุเรียน นี่ ที่นี่คุณแม่จะปลูกมองนี่นี่ ปลูกบ่ไกลกันดอก ปลูกมองนี้ละอยู่ประมาณนี้ปลูกเป็นหยังเพราะว่าอยากให้มันเป็นทุเรียนคู่ คู่คู่กันอยู่นี่พี่น้อง เขามีเพื่อนอยู่นี่ปลูกสองเม็ดมองนี่พี่น้องค่ะ การปลูกก็บ่ได้ยากดอกพี่น้องค่ะ ปลูกง่ายๆไปปลูกตรงนู้นมาก็จะมาปลูกตรงนี้ ตัวนี้ต้นตัวนี้ตัวเดียวมันออกมาตรงนี้ เนาะมันแตกตัวนี้นะพี่น้องแตกตัวนี้ก็จะเป็นใบ ตัวนี้ก็จะเป็นราก อ่ะบ่เว้าหลายเด้อพี่น้องคุณแม่จะปลูกต่อ ปลูกทุเรียนเม็ด ปลูก เพราะว่า ปีที่แล้วคุณแม่ปลูกสองสามต้นมันใหญ่อยู่ก็เลยบ่ทันได้ตอนพี่น้องตอนไปต้นหนึ่งเมื่อวันก่อนน่ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าลุ่นเบิ่งว่ามันติดบ่ อันเป็นหยังจังว่าคุณแม่ได้มาปลูกแถวนี้มันเป็นหนองน้ำ นี่ดินมันยังเปียกๆอยู่พี่น้องทุเรียนมันจะมักแบบนี้สังเกตเบิ่งก็เลยก็เลยว่ามาลองเบิ่งปลูกตรงนี้เพราะว่าปีที่แล้วปลูกใกล้ๆสาใกล้ๆสามันชื้น มันเฮ็ดให้ทุเรียนมัน มันบ่ตายพี่น้องมันใหญ่ ขุดขุดดินแต่สิละปลูกลงไปบ่ยากดอก แต่ว่ามันสิใหญ่บ่ใหญ่เฮาก็จังค่อยๆมาเบิ่งเพราะว่าเฮาก็ต้องดูแลสวนเฮาเนาะเฮาก็ต้องมาดูแลเบิ่งเอา อันนี้คือหากมันเนาะพี่น้องเนาะ คุณแม่ก็จะปลูกตามร่องเอาดินเก่าอันนี้มาถม ดินเก่ามาถม อืม ตัวนี้ก็ดินเก่ามันถมไว้ มันก็จะเอาดินเก่านี่ไปเป็นไปเลี้ยงหากมันคือเก่าพี่น้อง แล้วอีกสักเดือนหนึ่งคุณแม่ก็จะ มาเบิ่งผลงาน ตัวนี้ก็อยู่นี่ประมาณนี้ มันใหญ่ขึ้นมากก็จะเป็นทุเรียนสองต้นอยู่นี่ ก็บ่เฮ็ดหยังมันก็สิมันใหญ่คู่กันไปนะพี่น้อง อืม ปลูกไว้นี่ก่อน เพราะว่า อ่า หมักทุเรียนนี่ ถ้ามันมีเพื่อนจังสิมันก็สิค่อยๆใหญ่สูสีกันไป เสร็จแล้วพี่น้องค่ะ อ่าเป็นการแล้วแล้วพี่น้อง แล้วเลยพี่น้องคะปลูกหมักทุเรียน หลังจากนี้ก็สิพักย่างไปมองเดแวก ในบริเวณสวนสามสิบไร่นี่แหละ ย่างไปเอามะคุงมะคุงมาเกิดมิดเอง เวลานกมันกินมันสุกมันก็จะมากิน เอ่อ ทิมไว้สิย่างไปอยู่ในป่า ป่าสวนยางมันเป็นป่าดงดิบดอกพี่น้องป่าไปน้ำกันนะพี่น้องเนาะ ไปน้ำกันพี่น้อง หลังจากย่างมาหอดนี่พี่น้อง ย่างมาย่างมาเนาะตามดง ดงพงหญ้านี่นะพี่น้องนี่ บริเวณสวน ริมริมริมสวนนี่พี่น้องย่างย่างมาพี่น้องย่างมา ย่างมาตาม พี่น้องย่างมาพง ข้างขวา อันนี้ก็เป็นข้างซ้ายเนาะพี่น้องเนาะนี่ข้างซ้าย ซ้ายมือ อันนี้ขวามือพี่น้อง ขวามือหมวกมันบังเนาะ หมวกมันบังมึงสิให้เบิ่งหน่วยมันอยู่ อยู่ประมาณ นี่ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ นี่ สิมาเก็บมะคุง นี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่คือข้างขวา หมุนมาอีกจังหน่อยนี่ก็คือ ข้างซ้าย อ่าเป็นหยังคุณแม่จังมาหมุนให้เบิ่งเนาะ มันเป็นการสังเกตการจากตามธรรมชาติพี่น้องค่ะ มะคุงของคุณแม่เนี่ยมันเป็นมะคุง สองต้นติดกัน ที่นี่ต้นนี่ก็มีลูกเห็นบ่พี่น้องค่ะ นี่ ต้นนี่ก็มีลูก มันมีทั้งสองต้น ที่นี่มันก็ห่างกันอยู่ศอกหนึ่งพี่น้อง นี่พี่น้อง นะ เห็นบ่พี่น้องนี่ ห่างกันแค่ศอกหนึ่ง คุณแม่ก็เลย สังเกตว่าการที่เราจะปลูกอีหยังนั่นแบบให้แบบเป็นธรรมชาติเนาะ อย่างหมักทุเรียนนี่คุณแม่ปลูกในหลุมเดียวคือสองต้นคุณแม่ก็หวังว่า ถ้ามันใหญ่ขึ้นมาเป็นธรรมชาติจังซี่มันก็จะออกลูกออกผลให้เฮา ให้เฮาได้เก็บเกี่ยวกินนะพี่น้องในอนาคตเนาะคือนี่คือคิดคิดแล้วก็ลงมือเฮ็ดนะพี่น้องคะนี่แหละก็คือว่า มะฮุ่งสองต้นนี่มันก็เป็น มะฮุ่งสองต้นนี่ก็คือเกิดจากธรรมชาติที่ว่า อ่านกพามากินเนาะพี่น้องนี่มันก็บ่ได้ห่างไกลกันปันหยังปันใดเด้พี่น้องนี่ นี่มะฮุ่ง เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะเอานี่ออกให้ดู เห็นบ่พี่น้อง หากมัน เดี๋ยว นี่ นะพี่น้อง อืม คือความหมายของคุณแม่มีความเชื่อ หมายความว่า นกมันพามาแบบว่า มันมันเกิดติดกันนะพี่น้องเนาะ เวลามันเกิดขึ้นมามันอยู่ในหลุมเดียวกันนะมันก็ติดกันมันก็ค่อยๆขึ้นมาตั้งสี่พี่น้องค่อยขึ้นมาค่อยขึ้นมามันก็ มา จะแยก แยกซ้ายแยกขวาออกมานี่นะพี่น้องนี่มันก็เลยเป็นสองต้นต้น ต้นหน่อยต้นใหญ่แต่ก็มีลูกทั้งสองต้น ก็เลยคุณแม่ปลูกหมักทุเรียนเรียนรู้จาก ต้นมะคุงนี่ล่ะต้นมะ คุงในสวนนี่ ว่าปลูกสองต้นในหลุมเดียวกันนี่ล่ะพี่น้องก็เลย ก็เลยให้พี่ให้น้องเบิ่งว่านี่คือกันที่ว่าให้เบิ่งจากธรรมชาติสังเกตจากธรรมชาติเรียนรู้จากธรรมชาติที่ว่าเขาปลูกพืชลงไปปลูกแนวใดมันบ่มี อ่าทฤษฎีตายโตดอกพี่น้อง คือมันต้องสังเกตเรียนรู้ ไป ตามธรรมชาติของมันนะพี่น้องเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาจะปลูกแบบว่า เขาจะเอาคนนั้นมาเป็นคู่เอาคนนี้มาเป็นคู่ โดยที่เขาบ่ได้ศึกษาตัวเขาเองเขาก็จะบ่ได้ลงมือเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นว่าครูเพิ่นบ่ดีหรอกแต่ว่าบางอย่างบางสิ่งเขาก็ต้องสังเกตล่ะค่ะเขาก็ต้องลงมือเฮ็ดนำเขาจังสิประสบความสำเร็จเนาะพี่น้องอย่างในสวนคุณแม่นี่มี หลากหลายพันธุ์ใหม่เกิดจากว่าคนอื่นเขามองเห็นว่านี่คือ อีหยังไปปลูกไม้สวนดีๆไปปลูกไม้บ้าบ่สินะพี่น้องการว่าเขา เขาเว้ามามันเป็นการทดลองของเฮาทดลองความเชื่อของเฮาว่าเฮาเฮ็ดได้บ่แต่ในเมื่อว่าเฮาลงมือเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ได้ในสิ่งที่มันตอบแทนคือผลผลิตนี่ล่ะพี่น้อง เออในผลผลิตตรงนี้เนาะมันก็เฮ็ดให้เฮาร่มเงาอยู่สบายในต้นมะฮุ่งพี่น้อง อยู่สบายอยู่ดี เย็นช่อยช่อยเอาบ่เว้าหลายยายเผือกเลยเด้อพี่น้องเด้อคุณแม่สิพาเก็บมะคุง เพราะว่ามะคุงนี่เนาะหน่วยซ้ำนี่พี่น้องเอาไปขายสิบบาทพี่น้องนี่สิบบาทแม่ค้าเขาสั่งก็สิได้หลายสิบอยู่นี่ ในใดเฮาก็มาอยู่ในสวนเฮาเฮาก็บ่ได้ปลูกอีกอย่างหนึ่งเฮาก็มันมีผลผลิตอยู่แล้วเฮาก็เก็บไปนำพี่น้องค่ะเอาบ่เว้าหลายเด้อพี่น้องสิพาเก็บมะคุงเด้อพี่น้อง หาหน่วย เก็บได้หกหน่วย พ่อเมื่อไปทั้งผลเด้อพี่น้องเด้อ ไปกลับเลยเด้อพี่น้อง ไปกลับน้ำกันพี่น้องเก็บเรียบร้อยแล้วมาคุงไปขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่ได้เขามาติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณแม่ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ตะไคร้ขิงข่าอีหยังก็ว่าไปพี่น้องขอบคุณหลายๆอีกครั้งหนึ่งพี่น้องไปไปไปเมื่อทั้งผุนมันแดดเลยได้นี่คำ อันมันแดดเมือดฝนเลยได้นี่ มันแดดเลยได้นี่เมือดฝนแล้วไปไปไปสิพากลับสิพาเมื่อเลยพี่น้อง